สบายดีพี่น้องตอนนี้ก็มาพบกับซองของนี่คือเก่าเนาะ
ลา
มื้อนี้นี่มาแต่แจกเครื่องอยู่บ้านทงกว้างนะพี่น้อง แล้วก็ มีอันนี่เห็นฝรั่งน้อยเนาะเห็นแต่ในคลิปก่อนเนาะ บ่ บ่ฮู้ว่าสิได้เห็นเพิ่นเนาะพี่น้อง ก็เลยอัน เข้ามาเบิ่งเพิ่นเนาะ กะสีเป็นอะไรนะพี่น้องนะทุกคนเพิ่นกะสีขาวขาวๆเนาะผมก็จนขาวอ่ะคือคือปิดตาฮะ น้องเจ้าบอ
สวัสดี
น้องเจ้าบอสบายดีล่ะแม่ ฮะ นี่ก็สิเป็นผู้หญิงนะพี่น้องอยากคือฝรั่งเลย
โอ้ยไป ไปบุญปัจจุบัน
เออลูกจะนะนี่นะ
เออ
อ่ะคือคืออยากคือฝรั่งเนาะ
เออ
ลูกฟ้าแฝดนะ
บ้า
เออ ไม่ได้ฟ้าแฝดหรอกค่ะคือฝรั่ง ขาวอะไรเนาะ
เออ คือดีนะ
บ้าน และอัน
นะ
เจ้าน่ะเป็นคนทางใดสึกที่ได้ลูกฝรั่ง
คนไทย
นะ
คนไทย
เออหรือว่าแม่ขาวบ่
พอแล้วเป็นธรรมดา
ธรรมดาค่ะว่าจะขาวค่ะว่าลูกจะได้จักคนค่ะ
ที่
เออสี่คน
นี่ดิ
เออ ผู้ใดผู้ใด
โอ้ยคนนั่ง
ผู้ใด
ลูกกอก
เออ
แล้วพี่คนเยอะ
ผู้นี้ที่สองผู้นี้ที่สามผู้นั้นที่สี่
เออ
ได้สี่คนค่ะ สี่คน
สี่คน
เออ บ้านขาวอะไรนางมาให้ไอ้จับเบิ่งดู
อืม
เนี่ยขนมในรถนี่อัน เห็นตอนไปแต่เห็นเป็นง่ายฝรั่งว่ะ นะกินบ่ จักปีแหละเนี่ย
นกเลย
ฮะ
นกเลย นกเลย
เขาโรงเรียนแล้ว
เรา
เออ อ่ะน้องจะได้สอบสุดท้ายนะ นี่เอาห้ำ มาขนมนี่ เออบ้านอ้ายเขาบ่ได้เป็นเพราะว่าอันนี้ผัดเป็นเพราะว่าเป็นคือกันเนาะ
เรื่องห
เอาคุณเอา
อันน่ะ
เออขาวอันนี้น้องผัดแห้งขาวเนาะ
อยากนะ
อ่ะคืออัตตานั่นนะ
อยากว่ากังสัน
หามมานี่คือขนมเนี่ยนี่ เนี่ยเห็นอยู่นะ
นกลงห้ามนกเลย
ขาวอ่ะดีเนาะผมก็จนขาว สองคนเนาะ บ่ได้เลี้ยงยากนะนี่นะแต่ยังน้อยนะ
โอ้ยากขนาด
ยากนะ คนแต่กี้มาเกิดบ่
จากคนไปกี่จากคนไป มาที่บ้านได้ดิ
บ้านอันคนพ่อนี่
คุณพ่อ
คนพ่อดอนแดง
นี่ นี่ เอา อืม
ก็เห็นหุ่งอยู่นะแต่คนใต้ก็คือสีดอนอะไร
อันนี้
อ้าว
เห็นบ่ผู้นั้นเห็นอยู่นะสะ
ว่า
ขาวอะไรเนาะเออ
อืม
ขาวขาวแบบนี้เด้เนาะ
มาหวานมา
โอ้ยฝนจะแข็งเลยฝนนะ เนาะ
ทำหน้าหนูเพียนตัวพัก ทำหน้าหนูเพียนตัวพัก
เขาโรงเรียนอยู่นะสะนางสื่อจังใด
บ่
กระบะ
นางดอน
อืม
สื่อดอนผู้ชายได้สะ
บักดอน
เออผู้ชายกับบักดอน
เออ
เบิ่งนางมามาเบิ่งจับเบิ่งผมนี่เป็นจังใดผมนะ
มาเลยบ่
เข้าใจอยู่นะ นางลง เออ ผมกับดอนคักกะลีเนาะ เอาคือพี่ขาวสำนี้เนาะเดี๋ยวขาวสำนี้เด้
เออ แล้วก็
เอาคือบ่ขาวสำนี้เนาะเออขนกะแข็งได้เนาะ
เออ
มีอ่อนขนกะ เด็กหนูส่งมาให้นะสามตัวเครื่องไว้ให้เพื่อบินมาทางนั้นนุ่งบ่เนี่ยนุ่งบ่
บ่น่าบ่เห็นมันออกเลยอยู่โทรศัพท์เขาเลย
เออเขาก็เห็นอยู่ในคลิปเขานั่นเห็นเขามาถ่ายนะคนทางได้สักเขามาถ่าย
เออ คนแถวซิโนซิโน
เออ ขาวเลยเนาะ
ตัวนี้เลย
เออคุณน่ะผับบ่เห็นหุ่งค่ะวะ คุณนี่ผัดเห็นค่ะวะ อ่ะน้องส่งนี่ฮะน้องส่งนี่
ด้วย
นี่เอาไปนุ่งดู เอา เอ๊ะแล้วก็ใส่อยู่นะสแว่น
ใส่เล็กน้อยมาทอดผิด
เออ
นะ
ขาวอะไรเนาะ
ผู้อื่นนี่ใช่
ฮะ
ผู้อื่นนี่ใช่ผู้อื่น
เออ บ่อันเออบ่เห็นหุ่งเลยนะอ้าวบ่ตกแต่บ่อันนั้นนะ
นั่น
ขาวลีเนาะข่อยคิดว่าฝรั่งน้อยเลย
อืม
คนตากับขาวขาวเนาะ คนเผือกไปจักเนาะ ขาวอะไร ไปกินข้าวนครมั้ง
บ่บ่ มันว่าปอดเขากินคือประชาเด็กน้อยเลย
ขาวอะไรเอาเบิ่งคนอะไรเด็ดเออคนกับแข็ง
บ่หากมาที่พุ่นบ่ หากมาที่บ้านฮะ
เอาไปบ้าน ไปเฮือนแก้วค่ะเนี่ยเฮือนแก้ว ไปไปเดี๋ยวถึงประมาณนี้ เรื่องผมน่ะ นางหัวกับข้าวขาว ขาวอะไรเนาะ อยู่แบบขาว เนาะ มันบ่ได้มีเส้นดำเลย
ห้าม เกี่ยว กาดเอาไงมา ที่กาด มาเวตาฮะ
เป็นอันนั้นค่ะ
กาด
เป็นอาทิตย์ จนนั้นคิ้วกันจน
ดา
อันนั้นเนาะ
ดาฮะล่ะ
มันมีเส้นดำเลย เอาขาวแบบนี้ได้เนาะ
ไปไปดาละ มาส่งไปละ
มันตานอกจาก
ใส่แว่นดู ไม่อยากใส่เนาะ
อย่าพาอย่าพาอย่า อันนี้ก็ปล่อยให้เขาหลินเขาเขาหลินเขาไปเขาชนิด
ให้แล้วเขาบอลแลนเอาทางเนาะ เขาก็บอลแลนเอาทางเหรอ
เขาเหลนเมื่อวานเมื่อคืนนี้เกือบรถเบียร์
เออ
ไม่ได้ละ
ขาวอย่างนี้
เอาไว้เอาไว้จะได้จะกิน
มันสุดที่ทะเลไปให้เข้าเนาะกับผิวพรรณนี้
Udah lah, Pepe. Kita sih, udah. No, tu dah lah.
ผมกับด้อนด้อนคิ้วกับด้อน ด้อนเบิดเลยเนาะ ตาได้สเป็นจังได้สตากับด้อน
ตา แล้วมา
ด้อน ที่ว่าฝรั่งน้อย แต่ว่าลูกคนลาว
ว่าใกล้ช้ำได้กับเพื่อนอันนั้นสาวนะ
เขานะ
สาวหยง
เขาหยุ่ม
เออ
เราอยู่ทางใต้ของเขาอยู่ทางเหนือ พี่น้องของเขานะ
เออพี่นะ
เออเราอยู่บ้านใต้คนเขาอยู่บ้านเหนือ เกิดอยู่หงมอบ่เนี่ยหรือเกิดอยู่เหิน
เกิดอยู่
เออไม่ได้ยากค่ะ
เกิดอยู่หมอก็มันยากเวลามัน <laughs> ออกแล้วมันออกโลด
บ่อนตอนออกมาใหม่กับขาวคือดีแล้วเนาะ บ่ได้ขาว
ธรรมดา
เออผมก็ธรรมดา เออเดี๋ยวออกมาใหม่ให้ขาวจะโดอยู่
มันก็สีแดงๆครบแล้วก็ดิ โอ้ยสีแดง
เออ แล้วบัดใหญ่สำหรับฉันยังหัวคือขาวนะ
ๆโอ้หัวใจสักก็จะครับโอ้
อืม
ดีดาวอะไร
สองคนนะจักว่าพลังมาเกิดไว้จังเนาะ
จ้ะ เราหลายคนมาถาม
อืม จะบอกฝรั่งสองผัวเมียพอจังเนาะ ขาวหรือขาวคนนะแข็งเนาะคนนะ
จ้ะ เสีย
คือดอนค่ะวะ
น้ำเฮ
คนน้ำหมดจักเนาะขาวเนี่ยนี่
อยู่ไปเตียงพัวเลย
ขาว อ้าวพยานตกบ่อันนั้นเนี่ย ผมนะกันเนาะ จักสิว่าสีหยัง
เอาไป
คนพากระโตกะลายเนาะค่ะมันมันขาว
จะ
จักปีแล้วนี่นะ
อันนี้ฮะสี่ ซ่า
เออ สี่ปีสามปี เออพ่อแม่ก็ดำพันลูกกันขาวขาวเนาะ
เออ
ฝรั่ง
ไปความแนวทาง ไม่มาดับ
ขาวสำคัญอยู่เนาะ ใส่แว่นเลยเห็นหุ่งค่ะว่า แต่เหมือนตาได้อยู่นะแต่เหมือนอยู่ว่าตา กลัวล่ะเขาเจ้าว่าแนวใดซะ
ว่าได้มันเพเสีย
แพ้แสงแดดเนาะ
เพซื่อๆ
บ่ได้เป็นอีหยังเอื้อยก็คือกันค่ะว่า
เออหันบ่ ไปช่วยถูก
เออไปกวนน่ะกวดฟรีแล้ววะ
บ่ได้ฟรีไปเชียง
เออเสียเงินอีก แพ้แสงแดดเนาะแบบแบบตามันสีทะเลพุ่นเนาะ
เออบอกไอ้มีแต่ เขาว่ารอให้มันใหญ่ซะก่อนจังสิตัดเว้นนะ
อืม นะพี่น้องแบบ เพิ่นบ่เห็นหุ่งเนาะเพิ่นก็สิปิดตาไว้ ใส่แว่นก็แบบบ่อยากใส่ปานใดเลยเนาะเด็กน้อย
ละเว้นก็ เขาเลยชื่อมาให้เลยละเว้นเว้น
เออ
เขาว่าพี่ชายเด็กน้อย
บัดแบบบัดใหญ่แล้วยังแทกสายตาแล้วก็ตัดใส่เนาะ
เออ
เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิแบบ เลาะลิ้นเนาะ เลาะลิ้นตามภาษาเด็กน้อยหั่นแหละ
เอาเนาะ เยอะ
พี่น้องตอนนี้นี่ก็ได้มาฮอดเทือนแล้วเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะคลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะมีแต่นี่มารีวิวพาพี่น้องมาเบิ่งแบบ คนขาวเนาะพี่น้องขาวคือฝรั่งจนผมกะขาวขนตากะขาวเนาะขนคิ้วกะขาวแบบสีทองเลยเนาะแบบ จนคนที่ยังบ่มีสีดำเลยมีแต่สีทองเนาะประมาณนี้ละกะ ขนตาก็เป็นสีทองเนาะพี่น้องแล้วก็ตอนขาไปเนี่ยนี่ก็เห็นแต่ว่านี่บ่ได้แว่เนาะขามาเลยนี่ยังได้แว่และนี่ก็เก็บส่งไว้ให้สองโต้เนาะส่งเล็กน้อยแล้วกับข้าวนมเนาะที่ แบ่งไว้ให้เพิ่นเนาะพี่น้องแล้วก็แบบคนขาวบ่แม่นลูกฝรั่งเนาะพี่น้องแต่ว่าพ่อกระดำแม่กระดำแต่ว่า ลูกผัดขาวขาวแล้วก็แบบ จนขาวจนบ่เห็นหุ่งเนาะพี่น้องตาก็เป็นสีทะเลเนาะแล้วก็บ่เห็นหุ่งตั้งแต่ยังน้อยนะพ่อแม่พ่อเพิ่นว่าว่าบ่ได้คือคนขาวเนาะก็ธรรมดาบัดใหญ่ขึ้นมาแล้วผัดขาวเนาะก็ มีสองคนเนาะคนเอื้อยกับเป็นอยู่สี่ปีแล้วก็น้องนะสามปีเนาะ แล้วก็คนบ้านนี่ห้องเนาะคนแบบนี้นะคนเผือกเนาะหรือว่าคนคนน้ำเนาะพี่น้องแบบเขาออกแสงแดดและตากับสีเมินบ่ขึ้นเนาะมันแบบแสบตาบ่ประมาณนี้เนาะแล้วก็สีมีแต่ถ่ายอยู่ห่มเลยสีเบิ่งได้อยู่เนาะถ่ายอยู่ทางนอกก็คือแบบบ่เมินตาเนาะพี่น้องเพิ่นก็ลิ้นไปอยู่ตามหมู่ตามคู่ภาษาเด็กน้อยอะไรเนาะแล้วก็ ประมาณนี้เนาะขาวคือฝรั่งเนาะพี่น้อง พ่อเพิ่นก็เป็นลาวเทิงเนาะแม่ก็เป็นลาวเทิงแต่ได้ลูกขาวคือฝรั่งเนาะบ่ฮู้ว่าเป็นอีหยังเนาะพี่น้อง แล้วก็ นี่ก็สิขอจบคลิปไว้เพียงส่ำนี้เนาะถ้าพ่อแม่พี่น้องมักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งนะเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปพบกันใหม่ในคลิปหน้านะบ๊ายบาย